วันนี้ช่อง Kat Inspire จะพาไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดกริ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปทานอาหารญี่ปุ่น ร้านชื่อ Sasaya อยู่ตรง สุขุมวิท 49 นะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะว่า ร้านนี้อร่อยยังไง อร่อยขนาดไหน แล้วมีเมนูอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ร้านนะคะ ถึงแล้วค่ะ เป็นบรรยากาศด้านในของร้าน Sasaya นะคะ ร้านเปิด 11 โมงเช้านะคะ ถึงบ่าย 2 แล้วก็พักเบรกนะคะ ไปเปิดอีกทีหนึ่งตอน 6 โมงเย็นนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในร้าน Sasaya นะคะ อันนี้เป็นชั้น 2 นะคะ ที่เรานั่งก็จะมีห้องส่วนตัวแบบนี้เลยทุกห้องนะคะ นี่เป็นทางเดินนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นเหมือนนั่งอยู่ในบ้านคนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันนะคะ ทางร้านก็จะมีเซตลันช์นะคะ ซึ่งเป็นราคาพิเศษมากๆ ราคาส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นที่ 240 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันค่ะ หิวแล้วค่ะ ไปดูเมนูกันดีกว่า ว่ามีอะไรน่าทานบ้างนะคะ เปิดมานะคะ ก็จะเจอเซตลันช์นะคะ สาย ที่ชอบปลาดิบนะคะ ก็ จะมีเซตปลาแซลมอนเซซามินะคะ ราคาก็ดีมากเลยค่ะ 240 บาท แล้วก็มีปลาสีกุลยำกับขิงกับหอมซอยนะคะ เซตนี้ก็ 240 บาท มาพร้อมเครื่องเคียงนะคะ อย่างที่เห็นในรูปเลย มีปลาซาบะย่างเกลือด้วยนะคะ สายสุขภาพ แล้วก็มีเนื้อไก่นะคะ ไก่ก็จะเน้นเป็น ช่วงเนื้อนะคะ เนื้ออกเนื้อสะโพกนะคะ มีเครื่องเคียงเป็นมันภูเขาถั่วหมัก นะคะ สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้ แล้วก็มี ไก่บดสไตล์ญี่ปุ่นน้ำจิ้มพอนสึนะคะ อันนี้ก็น่าทานมากเลย ถ้าคนชอบทานไก่นะคะ เมนูต่อไปนะคะ ก็เป็นเทมปุระรวมมิตรนะคะ เซตนี้เดี๋ยววันนี้เราจะทานเซตนี้กันนะคะ เซตนี้ได้กุ้ง 3 ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีปลาสีกุลชุบแป้งทอดนะคะ เมนูนี้เดี๋ยวจะกลับมาลองนะคะ ส่วนใครที่ชอบหม้อไฟนะคะ ก็ทางร้านก็มีหม้อไฟให้ด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 280 บาทนะคะ ซึ่งเป็นหม้อค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ อาจจะทานท่านเดียวไม่หมดนะคะ ท่านใดที่ชอบข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ซูชิหน้าปลาดิบรวมต่างๆนะคะ ก็มีให้เลือกด้วยนะคะ อย่างจานนี้ก็ 380 บาทค่ะ มาพร้อมเครื่องเคียง แล้วก็มีทูน่าเป็นโทโร่สับด้วยนะคะ อันนี้ก็จานค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน เคยทานแล้วนะคะ อร่อยมากแล้วก็สดมาก นี่ก็จะเป็นแนวซูชิรวมมิตรนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดชอบทานซูชิสาย healthy นะคะ ข้าวหน้าปลาไหลก็มีนะคะ ท่านใดที่ชอบทานข้าวปลาไหลนะคะ หรือว่าจะชอบทานเป็นสายเส้นนะคะ ก็มีโซเมนนะคะ เย็นกับไข่บางซอย หรือจะเป็นโซเมนเย็นกับกิมจิก็มีนะคะ อันนี้มาเป็นเซตค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ราคาเริ่มต้นประมาณ 240 บาทค่ะ อันนี้แคทก็ยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยวว่าจะกลับมาลองเป็นเส้นสดดูว่าอร่อยไหม มาดูเมนู หน้าต่อไปกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกว่านี้ไหมคะ เมนูต่อไปนะคะเป็นเมนู à la carte นะคะ ก็จะมีเป็นปลาเก๋าอบเกลือหิมะนะคะ แล้วก็ทานได้ 3-4 ท่านเลยนะคะ เมนูต่างๆนะคะ create โดยเจ้าของญี่ปุ่นนะคะ เจ้าของร้านเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ การจัดวางจานชาม เครื่อง เคียงนะคะ ก็จะดูเป็นญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูหอมเชียงใหม่ห่อหมูสามชั้นนะคะ นึ่งหินร้อนน้ำจิ้ม original แล้วก็มีมันภูเขาฝนนะคะ มีหอยนางรมนึ่ง 8 ตัวนะคะ มีเนื้อด้วยนะคะ มีเป็นซูชิรวมมิตรนะคะ ก็ราคาประมาณ 480 บาทนะคะ อย่างที่เห็น แล้วก็มีข้าวหน้ากระพงแดง ญี่ปุ่นหุงหม้อดิน 3-4 ท่านทานได้นะคะ ราคา 980 บาท อันนี้เมนูนี้ดู healthy สุดๆเลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข้าวหน้าหอยเม่นกับไข่ปลาแซลมอนหุงหม้อดินนะคะ อันนี้ก็ทานได้ 3-4 ท่าน ไปมาดูเมนูขนมนะคะ ก็มีราคาตั้งแต่ 75 บาทนะคะ ถึง 95 บาทค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้แคทกับลูกสาวสั่งอะไรนะคะ ลูกสาวเนี่ยชอบทานปลาแซลมอนของที่นี่มากนะคะ ก็จะสั่งเป็นเซตเมนูอาหารกลางวัน ส่วนของแคทนะคะ สั่งเป็นปลาสีกุลนะคะ ยำนะคะ กับ กุ้งเทมปุระนะคะ มาดูกันเลยค่ะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็จะมาพร้อมเครื่องเคียงนะคะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ ว้าว อันนี้นะคะเป็นข้าวปลาแซลมอนดิบนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปให้1ถ้วยนะคะ สาย healthy ต้องชอบนะคะ อันนี้ เป็นปลาสีกุลยำกับหอมซอยนะคะ แล้วก็มีขิงนะคะ อันนี้มาพร้อมน้ำซุปและข้าวหนึ่งถ้วยแบบนี้ค่ะ ใส่ healthy มากๆ อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ ปลาสดมากๆด้วย ทานแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เครื่องเคียงนะคะก็มีกระเจี๊ยบดองนะคะ เหมือนหมักซอสญี่ปุ่นนะคะ อร่อยมาก จานนี้เป็นกุ้งเทมปุระนะคะ กุ้งนะคะ ทอดแบบแห้งมากเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันติดมาเลย แล้วก็ตัวใหญ่มากนะคะ เซตนี้ 280 บาทค่ะ มาพร้อมเครื่องเคียงนะคะ อย่างที่เห็นเลยอีก1เซตนะคะ การทอดนี่นะคะ ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ เทมปุระแบบกรอบมากนะคะ อันนี้เป็น มะเขือนะคะ ชุบแป้งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันกรอบขนาดไหน กรอบมากนะคะ ไปพบกับเจ้าของร้าน Sasaya กันดีกว่าค่ะ อันนี้เจ้าของร้านนะคะ
ชื่อทาเคดะครับ
อ๋อคุณทาเกดะนะคะ ร้านอาหารอร่อยมาก แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
เมนูสุขภาพสุดๆลูกสาวชอบมาก
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ ร้านอยู่ตรง Racquet Club นะคะ ก็มีที่จอดรถค่อนข้างสะดวกสบาย สามารถมาจอด รถได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นบริเวณของ Racquet Club นะคะ แถวบริเวณนี้ดูไปดูมาก็คล้ายญี่ปุ่นมากเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่คิดถึงญี่ปุ่นแล้วก็แวะมาเดินเล่นแถวนี้ได้นะคะ มีร้านค้าญี่ปุ่นมากมายเลยค่ะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ